บอกไงดีอะช่วงนี้เหรอครับ ยม กะเพราเนื้อครับ ขนาดตัวเองกินยังไม่อร่อย <laughs> ไอ้นี่แต่ว่านันนี้ทำอะไรอร่อย คิดว่าอร่อยหลายอย่าง มาม่าเกาหลี ขนาดตัวเองกินยังไม่อร่อย <laughs> คิดว่าอร่อยหลายอย่าง มีดูหนังครับ เรียนเสริมภาษาอังกฤษ เรียนร้องเพลง เล่นเกม <laughs> แค่เนี้ย MJ จะเป็นคนที่รู้สึกว่า ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูง แคร์คำว่า แก๊ง F4 มากที่สุด แคร์เพื่อนๆทุกคน แล้วก็รักสนุกเหมือนหรือต่าง น่าจะเป็นถ้าความรู้สึกว่าถ้าความเท่ของ MJ นันนี้น่าจะ รู้สึกว่าเขาเท่มาก แล้วเรายังน่าจะยังไม่เท่าเขา แล้วก็ ความรักเพื่อนก็น่าจะพอๆกัน แต่นันนี้ไม่ได้สายปาร์ตี้อย่างนี้ดีกว่า ใช่ MJ นี่จะเป็นสายปาร์ตี้ จริงๆดูคอนเสิร์ตอะไรก็ได้ที่ไปดูกับเพื่อนแล้วกันน่าจะสนุกที่สุดครับ จริงๆถ้าเป็นเรื่องดนตรีนี่น่าจะจำกัดไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าแต่ละดนตรีมันมีเอกลักษณ์ของมันอะชอบทุกแนวเลย โหรูปเรียนภาษาอังกฤษเลยฮะ teacher เขาเขียนมาว่าความหมายแบบนี้ต้องใช้กับอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ทำไมผมก็โทรศัพท์มาถ่าย <laughs> เก็บไว้เอาไว้ดูแค่นั้น ก็น่าจะเป็นรูปตัวเอง save จากงาน ก็น่าจะเรื่องการแสดง <laughs> ยังไม่เสร็จสักที <laughs> ฝันอะไรเนี่ย น่าจะฝันว่าตัวเองกลับเชียงใหม่ แต่ตื่นมายังไม่ได้กลับคิดถึงบ้าน ชอบ ดูเกม YouTube ก่อนหลับ หยิบโทรศัพท์ดูสถานการณ์ต่างๆ น่าจะกลับบ้านครับ แล้วก็ไปญี่ปุ่น เท่แน่นอน <laughs> โอเค